ก็ยังเหมือนเดิม
เออ
มันยังไงคะ
มีการ
รอชิวๆไปก่อนเดี๋ยวถ้า เวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวก็มีเข้ามาเอง มีแคตตาล็อกหรอ
มีพี่เอก็มีเป็นแฟ้มเลยพี่ก็มีแฟ้มเลย
ทำไมไม่เคยเห็นเลย เอาดีๆ
ตั้งแต่ประกาศตัวว่าไม่มีใครจีบไปวันนั้น วันนี้ยังไงบ้างคะ มีอัปเดตบ้างไหมคะ
ก็ยังเหมือนเดิม
เออ
มันยังไงคะ
มีการนำเรื่องนี้เสนอพี่เอไหมคะ ปรึกษาพี่เอ
คือ ไม่ถึงกับปรึกษาแต่แม่ก็พูดมาว่า ถ้าอยากให้แม่ช่วยก็บอก แต่เราก็ยังรู้สึกว่า เอ้ยยังไม่ถึงจุดนั้นเดี๋ยว
เออ
รอชิวๆไปก่อนเดี๋ยวถ้า เวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวก็มีเข้ามาเอง หรือว่าถ้าไม่มีก็ค่อยแม่คะ
เออ เออแสดงว่า
หนูเหงาแล้วค่ะ
ตอนนี้สนุกกับการทำงานอยู่
ใช่ค่ะใช่
มีเล็งในแคตตาล็อกพี่เอบ้างไหมคะว่าใครบ้าง
ไม่มีแคตตาล็อก มีแคตตาล็อกหรอ
มีพี่เอก็มีเป็นแฟ้มเลยพี่ก็มีแฟ้มเลยใช่
ทำไมไม่เคยเห็นเลย เอาดีๆ
ดีไม่ถามไง
ทำไมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
บอกแต่ไข่พะโล้
พูดเล่นพูดจริงเนี่ย
พูดจริงเดี๋ยวไปกลับไปถามแม่เลย
<laughs> ยังไม่เคยเห็น
เจค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ